โล test test ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีวัยรุ่นไทยที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนชื่อที่มีพยัญชนะร่มปิดท้ายชื่อเท่ๆนะครับทุกคน โอเค งั้นเราไปดูกันเลยครับผม ไป ก่อนอื่นนะครับทุกคนเราต้องเข้ามาที่ Play Store กันนะครับทุกคน แล้วก็ พิมพ์คำว่าฟอนต์ตัวอักษรนะครับทุกคน ที่ผมจะใช้ก็ จะเป็นแอป นี้นะครับทุกคน กดเปิดนะครับ ส่วนตัวผมโหลดไว้แล้วนะครับทุกคน ก็จะมีพยัญชนะชื่อให้เลือกมากมายนะครับ ตัวอักษรเท่ๆให้เราเลือกมากมายนะครับทุกคน โอเค ทุกคนชอบชื่อแบบไหนก็ตั้งชื่อแบบนั้นนะครับ ส่วนผมมีชื่อแล้วนะครับ ผมก็จะ ตั้งชื่อของผมเลยนะครับทุกคน โอเค ของผมก็จะใช้เป็น แซด เค นะครับ แซด เค ชื่อผมก็จะเป็น แซด เค ป๊ะป๋านะครับ ชื่อผม แซด เค ป๊ะป๋า โอเค เราแล้วเราก็จะมาพิมพ์คำว่า ร่มเลยนะครับทุกคน พิมพ์คำว่าร่มเลยนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ถ้าพิมพ์คำว่าร่มแล้วก็จะขึ้น มีร่มให้เราใส่เลยนะครับทุกคน แล้วก็กดติ๊กไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ขึ้นพยัญชนะพยัญชนะที่มีร่มเลยนะครับทุกคน ถ้าจะใส่ ดาวใช่ไหม ถ้าจะใส่เป็นรูปดาว ก็พิมพ์คำว่าดาว มันก็จะขึ้นเป็นรูปดาวเลยใช่ไหม เห็นไหมครับทุกคน ใส่ง่ายครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่ อ่า ก็ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมแนะนำคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าใส่ร่มยังไง โอเค ลองพิมพ์ ร่มเลยนะครับทุกคน ใส่ปุ๊บ เดี๋ยวผม โอเค กดแช่ไว้เลยนะครับทุกคน เลือกทั้งหมดเลยนะครับ คัดลอกครับทุกคน คัดลอกเสร็จแล้วครับ เข้าไปที่หน้าเกมนะครับทุกคน โอเคครับ เราก็มาอยู่ในหน้าเกม Free Fire แล้วนะครับทุกคน แล้วก็เข้ามา ตรงที่เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ โอเค เราเข้ามาตรงที่ เปลี่ยนชื่อนะครับทุกคน กดติ๊กไปที่ ชื่อเลยนะครับ กดแช่ไว้ กดวางเลยครับทุกคน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น มาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับทุกคน ส่วนตัวผมเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคน เปลี่ยนชื่อพยัญชนะที่มีร่มแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่ใส่หรือ สงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยครับว่า ก็กลับไปดูใหม่ได้เลยครับว่าเป็นยังไง โอเค ฝาก แคนด้วยนะครับทุกคนใครที่อยากเป็น ครอบครัวเดียวกับ ซีโร่คิกนะครับทุกคน ใครที่อยากเป็นครอบครัวกับซีโร่คิก ก็ ทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะครับหรือ ช่องทางการติดต่อไว้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผม แอดหาเพิ่งเปิด ได้ไม่นานนะครับทุกคนเปิด แค่ได้ไม่นาน มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะครับทุกคนโอเคครับงั้น ผมมีทริคอะไรมานำเสนอผมเดี๋ยวผมก็จะมา แนะนำทุกคนต่อนะครับ โอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ